สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok X Next Generation นั่นเองครับ ในคลิปนี้นะฮะผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารกันอีกแล้วนะครับ ในทางด้านของการ collaboration หรือการ collab นะครับในเซิร์ฟไต้หวันนั่นเองนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาได้ทำหน้าเว็บไซต์ออกมานะครับในการประกาศว่าจะ collab แล้วนะครับกับ Demon Slayer นั่นเองนะครับผมเป็นอนิเมะชื่อดังจากญี่ปุ่นนะเรื่องนี้บอกเลยว่าดังมากๆ ถ้าใครไม่เคยดูแนะนำว่าให้ไปดูนะครับแต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะมาพูดถึงของรางวัลต่างๆ ในกิจกรรมนี้ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะฮะคลิปที่ผมทำเอาไว้นะครับเกี่ยวกับ ROX Collab Demon Slayer เนี่ยแนะนำให้ไปดูก่อน เพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นพวกข้อมูลการ์ดที่หลุดออกมานะครับในการ collab ครั้งนี้นั่นเองนะในคลิปนี้เนี่ยผมจะไม่พูดถึงความสามารถการ์ดแล้วนะครับถ้าเกิดใครอยากรู้ก็ไปดูคลิปนี้เอาละกันนะครับแล้วอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของผมนั่นเองนะครับอ่ะโอเคฮะทีนี้เนี่ยเรามาดูหน้าเว็บไซต์ของเขานะครับว่ามีอะไรเข้ามานะครับตัวละครหลักๆนะครับที่เขาเอามา collab กับ ROX เนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่เป็นตัวหลักๆในอนิเมะอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นทันจิโร่ที่เป็นพระเอกนะครับเนซึโกะที่เป็นน้องสาวของพระเอกนะครับแล้วก็มีเซนิสึกับอิโนสุเกะที่เป็นเพื่อนพระเอกนั่นเองนะสี่ตัวนี้เนี่ยก็จะเข้ามา collab ใน ROX นั่นเองนะครับผมอ่ะพอกดตรงนี้ปุ๊บเลื่อนลงมาดู อันนี้ก็จะเป็นการ์ดต่างๆที่ผมเคยได้พูดไปแล้วนะครับผมคือเขาเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 5 ตัวละครด้วยกันนะครับ5ตัวละครเนี่ยก็จะมีทันจิโร่นะครับแล้วก็มีทันจิโร่ร่างฮิโนคามินะครับเป็นร่างที่แบบใช้ไฟนะครับแล้วก็มีเนซึโกะ1แล้วก็มีเซนิสึแล้วก็อิโนสุเกะอย่างละ1นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราเข้ามาดูที่ทันจิโร่ร่างปกติก่อนนะฮะนี่คือทันจิโร่แบบปกติเลยนะครับซึ่งถ้าดูจากด้านขวาตรงนี้นะครับก็จะมีทรงผมทันจิโร่มาด้วยนะครับผมแล้วก็มีชุดทันจิโร่แล้วก็เป็นส่วนหลังนะครับที่เป็นตัวกล่องที่เก็บเนซึโกะนั่นเองนะครับผมส่วนอะไรเอ่ยตรงนี้ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีคลิปวิดีโอด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอกันนะนี่ครับ ก็จะเป็นตัวทันจิโร่นะครับ ปุ๊บ เป็นแบบกระบวนท่าที่1อะไรแบบนี้นะฮะ สวยงามแบบนี้เลยนะฮะหลายๆคนอาจจะสงสัยใช่ไหมว่าเฮ้ยแล้วมันเกี่ยวอะไรยังไงกับ ROX ล่ะแล้วตัวพวกนี้มันจะมาเป็นยังไงเป็นอาชีพใหม่เหรอหรือว่า costume หรือว่าอะไรนะครับคือต้องบอกงี้ครับว่าความสามารถของการ์ดเนี่ยที่เราได้เห็นไปก่อนหน้านี้ที่มันเป็นข้อมูลที่มันแบบ เป็น leak อ่ะเป็น leak ออกมาเนี่ยคือเขาบอกว่าการ์ดแต่ละใบเนี่ยมันจะสามารถ summon พวกตัวละคร collab ออกมาได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าตัวที่เขาเอามาโชว์ในวิดีโอเนี่ยน่าจะเป็นแบบการที่ออกมาช่วยโจมตีหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอันนี้เพื่อนๆก็รอติดตามแล้วกันนะแต่ถ้ามันเป็นอาชีพใหม่เนี่ยโอ้โหถือว่า น่าจะวุ่นวายกันมากๆแล้วก็น่าจะว้าวมากเพราะว่ามันมีแทบจะทุกตัวเลยนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นการ summon ออกมาจากการ์ดมากกว่านะครับแล้วก็แบบเอ้ยมี damage ธาตุน้ำอะไรแบบนี้ด้วยนะครับผมอ่ะก็จะเป็นเหมือน skill ต่างๆตรงนี้นะครับสามารถลองไปแปลกันได้เลยนะครับต่อมาเนซึโกะนะครับสำหรับน้องเนซึโกะเนี่ยจะไม่มีการ summon ออกมานะครับเขาไม่มีคลิปวิดีโออะไรให้ดูนะครับแต่ว่าก็จะมีทรงผมของเนซึโกะด้วยนะครับชุดของเนซึโกะแล้วก็ส่วนปากนะครับที่เป็นตัวบ้องไม้ไผ่นะครับที่น้องคาบเอาไว้นั่นเองนะอันนี้ก็จะมีแต่แฟชั่นแล้วก็การ์ดนะครับส่วนอะไรเอ่ยตรงนี้ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นเซนิสึนะครับเซนิสึก็จะเหมือนกับตัวทันจิโร่ก็จะมีทรงผมด้วยนะครับแล้วก็มีชุดสีเหลืองตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีพวก skill ต่างๆที่เป็น skill ธาตุลมของเขานะมาดูคลิปวิดีโอฮะนี่ฟันธรรมดาครับ แล้วก็เป็น skill วิ่งวิ่งหนีหรือวิ่งไล่จับเนี่ยแหละฮะแล้ว stun ด้วยนะคือดูอย่างเงี้ยคือมันมี CC ด้วยเว้ยทุกคน แล้วก็อันนี้ล้มลงไปนะฮะนอน แล้วก็ตื่นขึ้นมากระบวนท่าที่1อัศนีอะไรสักอย่างผมลืมชื่อ <laughs> เนี่ยนะฮะก็แบบ งงๆเหมือนกันนะคือแบบว่าเฮ้ยมันจะ summon ออกมาแล้วมันมี skill แบบถ้าดูจากตรงนี้ก็คือมี4 skill เลยนะทุกคน แล้วคือถ้าดูจากคลิปนี้ครับคือมันมี CC เห็นปะมันสามารถที่จะ stun ได้นะครับ ก็เลยไม่รู้ว่าคือรูปแบบเนี่ยมันจะมาเป็นยังไง คือถ้ามันมาเป็นอาชีพหนึ่งเลยเนี่ยก็ มันก็ น่าสนใจผมว่าน่าสนใจมากแต่ว่ามันจะลงทุนขนาดนั้นเลยหรือเปล่าคืออย่างถ้าเกิดว่าเป็นอาชีพหนึ่งเนี่ยผมจะนึกถึงเกม ROM ที่แบบเวลา collab กับพวก Slayer วาตารุอะไรแบบเนี้ยครับเขาก็จะเอาพวกนั้นน่ะมาเป็นอาชีพให้เล่นในเกมเลยนะครับถ้า ROX ทำแบบนั้นเนี่ยกับคิเมสึโนะไยบะเนี่ยก็คิดว่าน่าสนใจมากแล้วก็ผู้เล่นจะวุ่นวายมากเพราะว่าแบบเฮ้ยมันคือตัวใหม่ skill อะไรไม่รู้แล้วก็แบบ meta อะไรอย่างนี้ก็อาจจะเปลี่ยนไปได้นะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวยังไงรอดูแล้วกันนะครับผมว่ายังไงนะแต่ว่ามันมีหลาย skill แล้วก็น่าสนใจอยู่นะครับต่อไปนะฮะก็คืออิโนสุเกะนะครับก็จะมีหัวหมูป่านะครับแล้วก็มีตัวชุดเป็นกางเกงนะฮะเพราะว่าปกติตัวนี้เขาก็จะถอดเสื้ออยู่แล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวดูคลิปกันสักหน่อยนะฮะนี่ ปราณหมูป่าเอ้ยปราณสัตว์ป่าไม่ใช่ปราณหมูป่านะฮะนี่แล้วก็มี skill ควงและแทงนะครับผมนี่ดาบคู่สับเข้าไปนะครับอ่ะประมาณนี้นะฮะแต่ตัวคลิปเนี่ยมันไม่มีเสียงด้วยนะทุกคนมันไม่มีเสียงอะไรให้ดูครับคิดว่า ถ้าของจริงมาอาจจะมีพวกเสียงพากย์ด้วยไหมฮะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะครับหมุนแทงนะครับ แต่อันนี้เขาไม่ได้ตีมอนให้ดูเนาะก็เลยไม่รู้ว่ามันมี CC อะไรหรือเปล่านะครับอ่ะประมาณนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือฮิโนคามิทันจิโร่นะครับซึ่งอันนี้ก็คิดว่าน่าจะเหมือนกับอันแรกนะในส่วนของทรงผมนะครับชุดแล้วก็ส่วนหลังนั่นเองนะครับแล้วก็มี skill หรือ skill ตรงนี้นะครับอ่ะมาดูคลิปครับก็จะต่างกันด้วยครับอันนี้ก็จะเป็น skill ที่เป็นแบบธาตุไฟออกไปนะครับนี่บอกเลยว่าโคตรเท่นะดู skill นี้ปึ๊บปึ๊บ อลังการ อลังการมากๆ ROX นะครับผม รู้หรือยังว่าเงินที่พวกคุณเติมไปเนี่ยมาอยู่ที่ไหน เขาก็ไปเอา collab ดีๆอย่างนี้มาให้เราเล่นนะฮะ อ่ะก็ของรางวัลต่างๆเนี่ยก็คือหนึ่งก็คือการ์ดนะครับสองก็คือจะเป็นพวกทรงผมเสื้อผ้าแล้วก็ตัวส่วนหลังส่วนปากส่วนหมวกส่วนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนี่ก็จะเป็นของรางวัลพวกนี้นะครับแล้วก็ ตัวละครที่จะอาจจะออกมาจากการ์ดหรือว่าอาจจะเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับอันนี้ก็รอลุ้นละกันนะซึ่งมันจะมาวันที่15เนาะมันจะมาวันที่15ในเซิร์ฟไต้หวันเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันเข้ามาจริงๆแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปลองเล่นกันในเกมดูนะครับว่าเฮ้ยตกลงแล้วมันเป็นยังไงนั่นเองนะครับส่วนถามว่าของเซิร์ฟ SEA มาเมื่อไหร่เนี่ยคือเท่าที่ดูไอตัวปฏิทินของเซิร์ฟ SEA เนี่ยเหมือนจะยังไม่ใช่เดือนนี้นะครับเหมือนจะยังไม่ใช่เดือนนี้ก็คือเดือนพฤศจิกายนน่าจะยังไม่ใช่นะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องรอไปก่อนนะครับผมก็ดูพวกไต้หวันเป็นแนวทางไปก่อนก็ได้นั่นเองนะครับผมอ่ะเพื่อนๆเห็นแบบนี้แล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับผมกับ การ collab ครั้งนี้นะครับผมนะ ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับผมแต่ตอนนี้คือ ตัวกิจกรรมอ่ะ <laughs> ตัวกิจกรรมอ่ะเรายังไม่รู้ว่าเอ้ยเราจะทำยังไงเราถึงจะได้การ์ดเราถึงจะได้ชุดเราถึงจะได้แบบหมวกทรงผมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอันนี้ก็ต้องรอดูคือกิจกรรมเนี่ยน่าเป็นห่วงสุดครับเพราะว่า ROX เนี่ยคิดแต่ละกิจกรรมมาเนี่ยบางทีก็เติมเยอะบ้างบางทีก็แบบ งงๆมีบั๊กอะไรเยอะบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เลยแบบน่าเป็นห่วงอยู่นะเดี๋ยวรอดูวันจริงแล้วกันนะครับว่าจะมีอะไรให้เราเล่นแล้วก็ได้รับของรางวัลจากคิเมสึโนะไยบะนั่นเองนะครับโอเคฮะถือว่าคลิปนี้เนี่ยก็มาแจ้งข่าวสารนะครับเกี่ยวกับ ROX ให้เพื่อนๆได้ฟังกันเนาะว่าเฮ้ยมันมีแบบนี้เข้ามาแล้วนะครับในตอนนี้นะก็ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์หรือว่าชอบคลิปนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับและที่สำคัญเนี่ยฝากไปกด Subscribe ช่อง junqko ให้ด้วยนะครับผมนะ ก็ฝากด้วยทุกคนนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก channel ของผมนั่นเองนะครับผมยังไงคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ